ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับเสี่ยเม
ไหม
วันนี้เป็นยังไงนี่ บ่อที่สองเป็นไงครับ
สบายมาก
<laughs> บ่อที่สอง กี่เม็ดนะ ห้าสิบห้าเม็ด ไม่ออกครับ นี่บ่อที่สองตรงนี้เลยกลบเรียบร้อยแล้วอู้เมื่อกี้เสียงฟ้าร้องเดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อน อู้อู้ นู่ นู่นู่ นี่ครับ บ่อที่สองไม่ออกครับ อู้ อู้ ดัง เสียงมันฟ้าร้อง เริ่มจากนี่แหละครับตื้นแล้ว
เราต้องจ้างเขาเต้นน้องไป เออหลัง หยุดเราต้องไหนเนาะเจ้าน้องคน
ย้ายครับย้ายที่ ไม่ออกนะครับบ่อที่สองก็ไม่ออกบ่อแรกอยู่ตรงนู้นนะครับ บ่อที่สองก็ไม่ออก เอ้า ฝั่งโน้นได้บอก เลย เลยเลย ไปโลดไปโลด โอ้ ออกแล้วครับ บ่อที่สองไม่ออก โอ้ย ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ การเจาะบาดาลนี่ เสี่ยงครับไม่ออกก็คือไม่ออกเลย อุดรั่วนะ เดี๋ยวอะไรตก บ้านพี่จุนะครับ เสียจุ อยู่กับผู้เชี่ยวชาญครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญเรื่องหาน้ำ สามรูเขาให้แล้วงานนี้
<laughs> งานเข้าเลย
เชี่ยวชาญ สามรูไม่เกรงใจกันเลยมาวันแรกนี่
ไม่ออก
มือมา
บายเด้เยอะบายเด้น่ะ
สวัสดีจ้า
เอาเอาเอาเดินมาอีกแล้ว <laughs> พี่โยทำไมไม่ออกเนี่ยโอ้
เออเป็นเงินออกเป็นไหม
เดี๋ยวพวกเรานี่บ้านเรานี่
มันตรแจ้ง
วะ
เป็นเพราะพนักงานคนใหม่มามั้งวันนี้
ใช่นะผมมาหรือเปล่า ตอนรับสเละเทะเลย
นี่จังจอมโซเชียลติ้งไปเดิม
อ๋อไม่โยกจะนำเลย
เจริญเนาะ
พี่
เอาบน
ทำไมมันโยกแรงแท้จัง
เอาวันนี้จะได้สามสิบสี่เมตร โอ้โห
ได้กบานเนาะ
บาท
ได้กบาน
ตอนนี้
จวนเลยจวน
คอมมาว่าได้ไหม
อู้
แต่เวียนเพิ่ม
ได้กบาน เดี๋ยวสลาเซลได้เลยทางซีนี่
เสียงซี่บาท
ได้ โมนบ้าน
ไอ้กินจุลลบนี่ใช่ไหม
จะมาใจใหญ่
โอ้กบาปเนี่ย
เกือบเต
แรก จะเป็นน้อง จุ่มบิสัตร
หาที่ใหม่ครับ
ยืเบียพ่อตะเนี่ย
ปกติมาทัดเราหนูเป็นเนาะ
เออ เฮ้ยตราตรา
นี่ไตร
เป็นไงแรตรอใจ
เออตรา
ตัวนายเนาะ ผู้เชี่ยวชาญครับ
กิโลบานกิโลบาน กิโลบานเรียกถึงเองเองนู่รมมา กิโลบานบิลไปได้เองนู่มา
นู่นู่ไม่ เต้าหน้าเนาะ เตร
นี่ របស់មើលមិនឃើញថារោ
จำมาเป็น
นู่
เริ่มเริ่มบอลผมบายให้ผม
สิบายเงี้ยเลยสิไหน โอ้บายเงี้ย
យកភ្លើងមក យកភ្លើងមកជួលជួល จุลจุล
ระเบียบเตี้ย
เลยจ้าเนี่ย
บอลจึงยิบอ่ะ bisa
ว่าแซะนี่ไง
ไงล่ะ รู้ท่านนุ
เดินมาแล้ว
เขาคุ้มมือ
เขาคุมเลยเขาคุมปะ
ไม่ใช่มัน
นี่เดิมโรนงนะ
ทางเยอะตราหนึ่ง
ดิดิซับกันอย่างนี้ดิซับแต่แต่แต่
เออตรอหอยหนู
អត្រារត់ចូលងាយត្រោះចេញឡើង
បើវាមិនបាក់ជួលក៏មានតែត្រោះនោះបើថាយកវាគ្នាមានតែជួលអានេះ
อย่างนี้เลย
នេះធ្លុះត្រេះ
យកត្រាយក
นี่เดินพอตะบัน
โยตานี่ใจไหมน่ะ
ตะบันตึกเบอร์
អានោះយកបនទៅគេត្រោះ
โซเซลล์ได้เลยทั้งสี่
เออดัดอย่างนี้
សូឡាសៀវដាក់តាទៅបាទ
បាទបានដល់សាយ
គីមអុយដាក់ពោះដាក់ពោះវាជូតម៉ាន
แต่ก็เลอะอนุโมดะไตรตบานนี่
គីមអុយដាក់ពោះ
បាទ
អើរៀបផង
โอ้แต่ทรายบาทนะ
ទេទូនោះដល់សាយទៅ
ไว้หมด
ក៏តបានបទឹកត្រាគឺទៅចោះផ្ទះមី
บ่อที่สามครับกำลังหาอยู่ครับ ไม่รู้ตรงไหน
អូទៅថោ។